สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Money Today ทันโลกการเงินค่ะ ทักทายกันสี่ทุ่มนะคะ คือวันพฤหัสค่ะ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับเราสองคน คุณแพนณทิพย์ประดา และดิฉัน แนส ที่คำพรค่ะ
ค่ำคืนนี้นะคะมีหลากหลายประเด็นที่ก่อให้เกิดความผันผวนในตลาดมาฝากกันนะคะพร้อมกับข่าวดีของตลาดหุ้นไทยด้วยล่ะค่ะมาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันก่อนเลยเรื่องของราคาหุ้นของ
ค่ะ
Nvidia ที่ถือด้วยว่าปรับตัวทรุดลงนะคะเป็นประวัติการณ์มูลค่า Market Cap นี่สูญไปสูงมากนะคะสาเหตุหลักๆเนี่ยก็เป็นเพราะว่าหนึ่งนักลงทุนเนี่ยผิดหวังเกี่ยวกับเรื่องของผลการดำเนินงานไม่ได้สูงอย่างที่นักลงทุนหวังไว้ในขณะเดียวกันอีกหนึ่งเรื่องเลยก็คือเรื่องของการถูกตรวจสอบจากทางการของสหรัฐค่ะเกี่ยวกับกรณีของการผูกขาดล่าสุดทางด้านของ Nvidia นั้นออกมาตอบโต้ดังกล่าวนะคะโดยระบุบอกว่ากรณีที่สำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานเนี่ยไม่จริงเพราะว่าบริษัทนั้นไม่ได้รับหมายเรียกจากกระทรวงยุติธรรมสหรัฐแต่อย่างใดค่ะในขณะเดียวกันนะคะหนึ่งในบุคคลที่ทราบข้อมูลระบุบอกว่าข้อมูลที่บลูมเบิร์กอ้างอิงว่ากระทรวงยุติธรรมสหรัฐได้มีการพูดถึงประเด็นการผูกขาดธุรกิจชิปของ Nvidia หลังจากที่ Nvidia นั้นเข้าซื้อกิจการ Run เอ ไอ ค่ะซึ่งกรณีนี้เนี่ยกำลังถูกตรวจสอบโดยหน่วยงานกำกับดูแลบริษัท Run เอ ไอ นั้นเป็นผู้พัฒนาซอฟต์แวร์ประมวลผล เอ ไอ สัญชาติอิสราเอลที่มีข้อตกลงกันไปเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานะคะกรณีดังกล่าวเนี่ยมีความกังวลว่าถ้า Nvidia ซื้อบริษัทดังกล่าวแล้วอาจจะส่งผลทำให้ลูกค้าเปลี่ยนไปใช้ชิปอื่นๆได้ยากมากยิ่งขึ้นในขณะเดียวกันก็ตรวจสอบเพิ่มเติมด้วยว่า Nvidia นั้นมีการเสนอส่วนลดและราคาพิเศษเพื่อจูงใจไม่ให้ลูกค้าหันไปซื้อของผู้อื่นหรือไม่ประเด็นนี้เนี่ยนะคะ Nvidia ก็ตอบโต้ค่ะแล้วก็อธิบายว่าหนึ่งเลยบริษัทไม่ได้รับหมายเรียกจากกระทรวงยุติธรรมแต่อย่างใดนะคะในขณะที่ความได้เปรียบของบริษัทนั้นเกิดจากผลิตภัณฑ์ของบริษัทที่เหนือกว่าค่ะนี่ก็เป็นประเด็นที่ Nvidia นั้นตอบโต้ออกมาค่ะ
จากประเด็นเรื่องการผูกขาดตลาดชิปนะคะของ Nvidia ไปต่อกันที่ประเด็นด้านความมั่นคงของชาติกันบ้างนะคะ รอดูกันค่ะ เพราะว่าสหรัฐนะคะเตรียมที่จะออกประกาศค่ะ ระงับคำสั่งการควบรวมกิจการนะคะของ ยู เอส Steel Nippon Steel โดยอ้างเหตุผลด้านความมั่นคงของชาติค่ะ ทำเนียบขาวเตรียมออกแถลงการณ์นะคะว่าประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐจะระงับคำสั่งการควบรวมกิจการ ยู เอส Steel โดย Nippon Steel ผู้ผลิตเหล็กรายใหญ่จากญี่ปุ่นค่ะ มูลค่า หนึ่ง หมื่นสี่พันเก้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยอ้างเหตุผลด้านความมั่นคงของชาติ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ยู เอส Steel ได้กล่าวเตือนรัฐบาลสหรัฐค่ะ ว่าการไม่สามารถบรรลุข้อตกลง ควบรวมกิจการกับ Nippon Steel ซึ่งเป็นบริษัทสัญชาติญี่ปุ่นได้ จะทำให้พนักงานหลายพันตำแหน่งนะคะ ต้องตกอยู่ในความเสี่ยง และบริษัทนั้นอาจต้องปิดโรงงานเหล็กบางแห่ง และอาจย้ายสำนักงานใหญ่ออกจากรัฐเพนซิลเวเนีย ซึ่งเป็นรัฐที่มีความสำคัญทางการเมือง ที่อาจจะมีผลต่อการคว้าชัยชนะในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในปีนี้ได้ค่ะ ซึ่งการตัดสินใจนะคะประกาศระงับควบรวมกิจการดังกล่าวนั้น อาจเกิดขึ้นในช่วงปลายสัปดาห์นี้ค่ะ ซึ่งก็อาจจะส่งผลกระทบนะคะต่อความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและญี่ปุ่น ซึ่งเป็นชาติพันธมิตรที่ใกล้ชิด หลังจากรายงานดังกล่าวออกมาเองก็ส่งผลนะคะทำให้หุ้นของ ยู เอส Steel ปิดลดลงไปถึง สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ประเด็นดังกล่าวนั้นก็เป็นประเด็นที่เปราะบางนะคะทำให้หลายฝ่ายค่ะติดตามกันว่าถ้าหากใครมาเนี่ยจะมีการดูแลเรื่องของการค้าการลงทุน หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างไรกันบ้างนะคะ ล่าสุดค่ะเรามาดูกันบ้างนะคะ แผนในการหาเสียง ซึ่งถือได้ว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงโค้งท้ายแล้วนะคะสำหรับการก้าวเข้าสู่การเลือกตั้งของสหรัฐในเดือนพฤศจิกายนนี้แหละค่ะโดยทางด้านของคุณแฮร์ริสเองก็ชูนะคะแผนภาษีที่เรียกว่าเป็นการเรียกเก็บภาษีจากการขายสินทรัพย์ระยะยาวให้ลดน้อยลงกว่าที่ประธานาธิบดีโจไบเดนเคยนำเสนอค่ะคุณคามาลาแฮร์ริสรองประธานาธิบดีสหรัฐได้ชูแผนนโยบายหาเสียงการเก็บภาษีกำไรจากการขายสินทรัพย์ที่อัตรา ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับครัวเรือนที่มีรายได้ต่อปี หนึ่ง ล้านดอลลาร์ขึ้นไปซึ่งต่ำกว่าข้อเสนอที่ สามสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของคุณโจไบเดนประธานาธิบดีณปัจจุบันนะคะ ทีนี้เรามาดูค่ะกำไรจากการขายสินทรัพย์ระยะยาวณปัจจุบันเนี่ยจะถูกเก็บภาษีในอัตราสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งช่วงที่ผ่านมานะคะทางด้านของคุณแฮร์ริสนั้นก็พยายามที่จะสร้างภาพลักษณ์ที่เป็นมิตรกับกลุ่มธุรกิจให้มากยิ่งขึ้น เป็นนักสู้ที่ต่อต้านความโลภของนายทุน และเป็นผู้สนับสนุนกลุ่มชนชั้นกลางเลยมีการจับตาค่ะว่าการแสดงวิสัยทัศน์ครั้งต่อไปที่อาจจะมีการประชันกับคุณโดนัลด์ทรัมป์นั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ล่าสุดเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามารอดูนะคะ เพราะว่าตอนนี้ได้มีการรับแล้วนะคะ ที่จะมีการประชันวิสัยทัศน์กับคุณโดนัลด์ทรัมป์พรรครีพับลิกันในสัปดาห์หน้าค่ะ และคุณแฮร์ริสเองค่ะก็ยอมรับในการปิดไมค์ระหว่างที่อีกฝ่ายพูดด้วย ก่อนหน้านี้อยากจะเรียกร้องให้มีการเปิดไมค์เพื่อจะตอบโต้คุณโดนัลด์ทรัมป์ได้ทันทีนะคะ
ไปต่อกันที่เรื่องของนโยบายการเงินกันบ้างค่ะ โดยเฉพาะการขึ้นดอกเบี้ยของ บี โอ เจ หรือว่าธนาคารกลางญี่ปุ่นนะคะ ยังคงมีหลายปัจจัยค่ะ ที่มาหนุนให้มีการขึ้นดอกเบี้ยได้ในช่วงปลายปีนี้นะคะ รวมถึงล่าสุดรายงานเรื่องของการขึ้นค่าแรงนะคะ ค่าแรงที่แท้จริงของญี่ปุ่นนั้นปรากฏว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นมา สอง เดือนติดกันแล้วค่ะ กระทรวงสาธารณสุข แรงงาน และสวัสดิการของญี่ปุ่นค่ะเปิดเผยในวันนี้นะคะบอกว่าค่าแรงที่แท้จริงของญี่ปุ่นนั้นปรับเพิ่มขึ้นมา ศู นย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในเดือนกรกฎาคมค่ะ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้านะคะ แล้วก็เพิ่มขึ้นมาแบบนี้เป็นเดือนที่สองติดต่อกันแล้วด้วยค่ะ แล้วก็อาจจะเป็นแรงหนุนนะคะทำให้ธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือว่า บี โอ เจ นั้นปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกครั้งในช่วงปลายปีนี้ค่ะ และแม้ว่าตัวเลขดังกล่าวนั้นจะเพิ่มขึ้นมาน้อยกว่าที่เพิ่มขึ้นมา หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเดือนมิถุนายนนะคะ แต่ว่าก็ยังสูงกว่าที่คาดการเอาไว้ค่ะ ว่าจะลดลงมา ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนค่าจ้างที่เป็นตัวเงินนะคะ ซึ่งก็หมายถึงจำนวนเงินค่าจ้างที่ลูกจ้างได้รับจากการทำงานตามข้อตกลงที่ทำไว้กับนายจ้าง ก็เพิ่มขึ้นมาค่ะ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าที่คาดการณ์เช่นกันนะคะ โดยก่อนหน้านี้ค่ะ บี โอ เจ นั้นเคยระบุนะคะว่าการเพิ่มขึ้นของค่าแรงจะเป็นตัวผลักดันให้เงินเฟ้อพุ่งสูงขึ้น แล้วก็จะเป็นเงื่อนไขสำคัญนะคะ ที่ทำให้ บี โอ เจ นั้นกลับมาดำเนินนโยบายการเงินแบบปกติ หลังจากที่ผ่อนคลายเป็นพิเศษมาหลายสิบปีค่ะ โดยทางนักเศรษฐศาสตร์เองส่วนใหญ่ก็คาดการณ์นะคะว่า บี โอ เจ นั้นจะยังไม่เปลี่ยนแปลงนโยบายในการประชุมวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้ แต่ก็อาจจะตัดสินใจปรับดอกเบี้ยระหว่างเดือนตุลาคมปีนี้ไปถึงมกราคมปีหน้า หลังจากที่ บี โอ เจ นั้นได้ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งก่อนนะคะ เมื่อเดือนกรกฎาคมค่ะ
ปิดท้ายเบรกนี้กันที่ World Roundup นะคะ แล้วเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ากลับมาหาโอกาสการลงทุนนะคะ เดือนนี้เปิดประเดิมมาก็ค่อนข้างผันผวนแล้ว ดังนั้นเราจะหลบเลี่ยงความเสี่ยงนี้อย่างไร ช่วงหน้ากลับมาหาคำตอบกันค่ะ
สายการบินคาเทแปซิฟิกของฮ่องกงระบุว่า สายการบินจะกลับมาดำเนินงานเครื่องบิน Airbus เอ สามห้าศูนย์ ตามปกติภายในวันที่ เจ็ด กันยายนนี้ หลังจากทำการเปลี่ยนสายเชื้อเพลิงภายในเครื่องบิน Airbus เอ สามห้าศูนย์ เรียบร้อยแล้ว หลังจากเกิดปัญหาขณะมุ่งหน้าสู่ซูริกทำให้ไม่สามารถใช้งานได้ โดยเรื่องนี้เป็นปัญหาที่ทำให้ทางสายการบินจำเป็นต้องยกเลิกเที่ยวบินจำนวน เก้าสิบ เที่ยว เพื่อทำการตรวจสอบเครื่องบิน เอ สามห้าศูนย์ เมื่อวันที่ สอง กันยายนที่ผ่านมาซึ่งส่งผลกระทบต่อการเดินทางไปสิงคโปร์ ไทเป โตเกียว และกรุงเทพ เหตุการณ์นี้ส่งผลให้สายการบินอื่นๆในภูมิภาคต้องตรวจสอบเครื่องบินรุ่น เอ สามห้าศูนย์ เช่นกัน บริษัท Samsonite International เอส เอ ซึ่งเป็นผู้ผลิตกระเป๋าเดินทาง ได้เลือกธนาคาร เจ พี Morgan Chase and Co และธนาคารรายอื่นๆ เป็นผู้บริหารจัดการนำหุ้น Samsonite เข้าจดทะเบียนในตลาดหุ้นสหรัฐโดยมีเป้าหมายที่จะเพิ่มสภาพคล่อง และเพิ่มการเข้าถึงสำหรับนักลงทุนทั่วโลก Samsonite เจ้าของแบรนด์กระเป๋าเดินทาง Tumi และ American Tourister ซึ่งจดทะเบียนซื้อขายในตลาดหุ้นฮ่องกงนั้น จะเข้าจดทะเบียนในตลาดหุ้นสหรัฐแบบคู่ขนาน เพราะมองว่าตลาดสหรัฐจะช่วยขับเคลื่อนในการเติบโตและขยายธุรกิจไปทั่วโลก เงินเฟ้อเดือนสิงหาคมของฟิลิปปินส์เพิ่มขึ้นเพียง สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ขยายตัวในอัตราต่ำสุดนับตั้งแต่เดือนมกราคม หรือต่ำสุดในรอบ เจ็ด เดือนเป็นการเปิดทางให้ธนาคารกลางปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงอีก ขณะที่ผู้ว่าการธนาคารกลางฟิลิปปินส์ได้ส่งสัญญาณก่อนหน้านี้ว่า ธนาคารกลางอาจจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมเดือนตุลาคม หรือในเดือนธันวาคมนี้
เดือนกันยายนแบบนี้นะคะ เป็นเดือนแห่งความผันผวนค่ะ วันนี้ก็เลยจะพาคุณผู้ชมนะมาหาหุ้น defensive ค่ะ ลดความเสี่ยงกันนะคะ ในช่วงนี้ Global Wealth โดยธนาคารกรุงเทพค่ะ
เชิญค่ะ สำหรับช่วง Global Wealth โดยธนาคารกรุงเทพในวันนี้ค่ะ จะชวนคุณผู้ชมนะคะ มาจัดพอร์ต หาโอกาสการลงทุนที่สามารถสร้างผลตอบแทนที่ดี แล้วก็ลดความผันผวนที่อาจจะเกิดขึ้นประจำเดือนกันยายนด้วยนะคะ มีภาพรวมในเชิงสถิติมาฝากกันว่าแนวโน้มการลงทุนในช่วงเดือนกันยายน ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานั้นจะเป็นอย่างไร เพื่อคาดการณ์แนวโน้ม แล้วก็กลยุทธ์การลงทุนประจำเดือนนี้เป็นพิเศษมาฝากกันค่ะโดยทางด้านของคุณเสริมศักดิ์วงศ์สิทธิโชค ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายค้าตราสารการเงินจากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแพนแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณปิ๊กคะ ถ้าหากว่าเรามามองนะคะ
ครับ
ภาพรวมการลงทุน ช่วงนี้เนี่ยพอเราเปิดประเดิมขึ้นมาในต้นเดือนกันยายนก็ดูเหมือนว่าภาพความผันผวนจะเริ่มเกิดขึ้นกันอีกแล้วนะคะ
ครับ
เรามีการมองภาพรวมการลงทุนประจำเดือนนี้ยังไงบ้างคะ
ได้ ครับก็ตัวเลขออกมานะครับโดยเฉพาะในฝั่งของสหรัฐอเมริกาก็แสดงถึงตัวเลขที่ค่อนข้างที่จะชะลอตัวลงนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเลขภาคการผลิตนะครับซึ่งออกมาเนี่ยก็ต่ำกว่าคาดนะครับที่ สี่สิบเจ็ดจุดสอง นะครับก็ส่งผลให้ในช่วงนี้นะครับตลาด ทั้งสหรัฐอเมริกาหรือว่าตลาดโลกเนี่ยนะครับดูเหมือนจะมีความผันผวนพอสมควรนะครับแล้วผมก็ได้ทำตัวเลขย้อนสถิติให้ดูนะครับว่าตัวเลขของดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยนะครับผลตอบแทนเป็นรายเดือนเนี่ยแหมมันจะมาตรงจังหวะพอดีเลยเดือนกันยาเนี่ยมักจะ underperform เดือนอื่นๆคือพูดง่ายคือติดลบนะครับเท่าที่ดูสาเหตุที่ที่ที่เช็คสอบเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลตั้งแต่หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งก็ห้าสิบกว่าปีนะครับก็มักจะเกิดว่าพอถึงเดือนเก้าแล้วเนี่ยนะครับก็งบไตรมาสสองออกมาแล้วปัจจัยเร่งหรือ catalyst ต่างๆเนี่ยในตลาดเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีนะครับก็เลยทำให้ในช่วงเดือนกันยาเนี่ยนะครับของตลาดสหรัฐอเมริกานะครับมักจะค่อนข้างพักตัวนะครับแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะว่าเอ๊ะเราดูเฉลี่ยยาวๆอย่างเดียวนะครับลองเฉลี่ยทั้งห้าปีสิบปีนะครับก็มักจะเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับว่าในช่วงเดือนกันยาของตลาดสหรัฐอเมริกาที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Monthly Return เนี่ยผลตอบแทนมักจะไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับ ในส่วนของภาพใหญ่ณปัจจุบันเองเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจโลกโดยรวมเนี่ยนะครับมันอยู่ในวัฏจักรที่เรียกว่า late cycle นะครับก็คือปลายทางเศรษฐกิจขาขึ้นนะครับก็ทำให้การเติบโตนะครับต่างๆเนี่ยเริ่มที่จะชะลอตัวนะครับการปล่อยสินเชื่อหรือรวมถึงในเรื่องของ
ค่ะ
earning กำไรผลกำไรเนี่ยนะครับของตลาดโดยรวมเนี่ยมักจะค่อนข้างจะชะลอตัวนะครับก็ อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่เราคิดว่าเศรษฐกิจโลกโดยรวมโดยเฉพาะในฝั่งสหรัฐอเมริกามีโอกาสที่จะชะลอตัวลงมาแต่เราก็ต้องมานั่งติดตามครับว่าจะเป็นในลักษณะ soft landing หรือว่า hard landing นะครับตลาดโลกโดยรวมนักลงทุนทั่วไปตอนนี้ก็ภาวนานะครับว่าให้เป็นในลักษณะ soft landing ครับคุณแพนครับ
ค่ะ หลายคนบอกว่าพอดูจากวัฏจักรที่เมื่อสักครู่นี้คุณปิ๊กให้ไว้นะคะ เป็น late cycle แล้วมี
ครับ
recession นี่หลายคนกังวลใจเลยนะคะ เพราะว่าภาพรวมเนี่ยอาจจะทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่าเทขายสินทรัพย์ต่างๆด้วย
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าความผันผวนในช่วงเวลานี้ก็คือช่วงเวลาที่เขากำลังจะกวนตะกร้าใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ในการวางแผนการลงทุน
ใช่ครับ
เรามีคำแนะนำในการจัดสรรพอร์ตยังไงดีอะคะ
ถูกต้อง ครับถ้าในแง่ asset class นะครับก็คือว่าในช่วงที่เรากำลังจะไปปลายทาง late cycle เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่ทางการเงินที่เราจะกระจายพอร์ตลงไปเนี่ย มีสองส่วนหลักๆที่น่าสนใจนะครับก็คือว่า
ค่ะ
ตราสารหนี้ระยะยาวแล้วก็ทองคำนะครับถ้ามองในรูป asset class ตามภาพที่สไลด์ให้ดูเนี่ยนะครับก็จะเห็นได้ว่าเราตอนนี้เศรษฐกิจโลก
อือฮึ
asset class ที่เหมาะกับในลักษณะปัจจุบันเนี่ยคือด้านซ้ายล่างนะครับซ้ายล่างก็คือว่า เศรษฐกิจการเติบโตเริ่มชะลอตัวนะครับอัตราเงินเฟ้อเริ่มลดลงนะครับเริ่มชะลอตัวลดลงมานะครับซึ่งวัฏจักรหรือ cycle ในลักษณะแบบนี้ต้องเรียกว่าเป็นลักษณะที่ deflation นะครับหรือเงินเงินเฟ้อเนี่ยมีแนวโน้มที่จะถดถอยลงนะครับเพราะงั้นเนี่ยการล็อกผลตอบแทนดอกเบี้ยระยะยาวๆไว้ก่อนที่ดอกเบี้ยจะลดลงเนี่ยก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยได้ผลตอบแทนที่สูงขึ้นคือล็อกผลตอบแทนที่
ค่ะ
สูงขึ้นและระยะยาวขึ้นเนี่ยก็มีโอกาสได้ผลตอบแทนดีนะครับอีก asset class หนึ่งก็คือในเรื่องของทองคำนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยหลายคนก็ มองเห็นโอ้โหทองคำก็ขึ้นมาเยอะนะครับ สี่หมื่น กว่าอะไรกว่าเนี่ยนะครับก็อาจจะ หาจังหวะเข้าเก็บละกันสำหรับทองคำนะครับแต่ถ้าเป็นในส่วนของ equity หรือหุ้นเองเนี่ยนะครับเราก็ต้องกราบเรียนว่าในช่วงลักษณะเศรษฐกิจโดยรวมนะครับมีลักษณะชะลอตัวในแบบนี้เนี่ย กลุ่มนะครับหรือ sector เราก็ต้องมีเรื่องของการทำ sector rotation นะครับก็อาจจะ เศรษฐกิจเริ่ม peak ตลาดเริ่ม peak แล้วเนี่ยต้อง move มาลักษณะที่เป็น defensive sector นะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม healthcare หรือว่ากลุ่ม
ค่ะ
consumer อุปโภคบริโภคที่มีความจำเป็นนะครับไม่ได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับวัฏจักรนะครับก็ ภาพหนึ่งนะครับที่อยากจะให้ท่านผู้ชมเห็นก็คือว่ากลุ่ม healthcare เองเนี่ยนะครับในช่วงวัฏจักรที่เป็น downturn นะครับอาจจะเป็นในเรื่องที่ ช่วงเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยกลุ่ม Healthcare เนี่ยมักจะ outperform กับตลาดหรือดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับอย่างภาพที่แสดงอยู่เนี่ยนะครับทุกๆครั้งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น สองพันสิบเก้า สองพันสิบเก้า นะครับ ช่วง subprime นะครับถ้าไอตัวเลขดัชนีตรงนี้มันเพิ่มเพิ่มขึ้นเนี่ยก็คือว่ากลุ่ม Healthcare เนี่ย เพิ่มขึ้นดีกว่าดัชนีนะครับจะเห็นเลยทุกๆครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วง ศูนย์เก้า subprime สองศูนย์หนึ่งห้า Oil Crash นะครับช่วงนั้นก็ราคาน้ำมันจากร้อยลงมาเหลือห้าสิบนะครับตอนนั้นก็วิตกเรื่อง Shale Oil Shale Gas นะครับสองพันยี่สิบนะครับต่อเนื่องจากโควิดนะครับก็จะเห็นได้ว่าไอ้ตัวเลขตรงนี้เนี่ยกลุ่ม Healthcare ก็ outperform นะครับแล้วก็สองพันยี่สิบสองนะครับช่วงสหรัฐอเมริกาจากดอกเบี้ยใกล้ศูนย์เพิ่มอัตราดอกเบี้ยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็ทำให้กลุ่มกลุ่ม Healthcare เนี่ยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็น defensive stock เนี่ยนะครับ outperform ได้ดีกว่าตลาดนะครับเราก็มองว่าในช่วง หลังจากนี้ไปจนถึงปีหน้านะครับนักลงทุนอาจจะต้องเข้ามาในกลุ่มที่มีความจำเป็นมีความปลอดภัยเป็นลักษณะ defensive มากขึ้นครับคุณแพมครับ
ค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะไฮไลท์เลยก็คือกลุ่ม
ครับ
Healthcare นะคะ งั้นสอบถามเพิ่มเติมดีกว่า เพราะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะลงทุนในหุ้นที่เคยได้รับอานิสงส์จากเศรษฐกิจขาขึ้นมานะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเทคโนโลยีพลังงานการเดินทางต่างๆ
ครับ อืม
ภาคอุตสาหกรรม ตรงนี้เราต้องลดพอร์ตด้วยไหมคะ
ครับ
เรามีคำแนะนำยังไงอะคะ
ครับก็อาจจะต้องมีการถ้ามีอยู่แล้วนะครับก็อาจจะทยอยขายทำกำไรได้นะครับแล้วก็
ค่ะ อืม
สำหรับคนที่ยังไม่ได้ลงทุนหรืออาจจะลงทุนแล้วขายไปแล้วเนี่ยผมว่าไอ้กลุ่มที่เป็นเทคหรือกลุ่มที่ growth สูงเนี่ยนะครับอาอาจจะในระยะ ไตรมาสถัดไปเนี่ยไตรมาสสามไตรมาสสี่จนถึงสิ้นปีเนี่ยอาจจะต้องรอดูสถานการณ์นิดนึงรอให้ ดอกเบี้ยนะครับ Fed Fund Rate เนี่ยนะครับลดลงมาสัก สองสาม ครั้งนะครับแล้วค่อยเข้าไปลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
ดอกเบี้ยในทิศทางขาลงอย่างนี้นะครับเศรษฐกิจโดยรวมของอเมริกาหรือของโลกเองเนี่ยหลายๆประเทศเริ่มชะลอตัวอย่างนี้เนี่ยผมว่าอาจจะต้อง switching นะครับจากกลุ่มที่เคยได้ประโยชน์ช่วงที่ผ่านมานะครับอาจจะหาโอกาสทำกำไรแล้วก็ move มาอะไรที่ defensive มากขึ้นครับคุณคุณแพนครับ
ค่ะ ถ้าหากว่าใครเนี่ยอยากจะจับจังหวะให้แม่นยำแบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถเข้าใจวัฏจักรได้ด้วย
ครับ
แต่บางทีเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถจับจังหวะได้เหมือนกับที่คุณปิ๊กมาแนะนำแบบนี้เนี่ยนะคะ พอจะมี solution อะไรที่แนะนำให้กับนักลงทุนได้ไปวางแผนพอร์ตการลงทุนกันบ้างไหมคะ
ครับด้วยเข้าใจว่านักลงทุนหลายท่านอาจจะไม่ได้มีเวลาติดตามนะครับทาง บี แอลเอส
ค่ะ
หลักทรัพย์บัวหลวงเราก็มีการให้บริการนะครับในเรื่องของตัว private fund หรือจัดพอร์ตส่วนบุคคลแบบอัตโนมัตินะครับเลือกคลาสสิกเลือก asset class นะครับที่เหมาะสมกับสถานการณ์แล้วก็ปรับพอร์ตตามกลยุทธ์ของเรานะครับแล้วก็ที่ผ่านมาก็สามารถที่จะสร้างผลตอบแทนได้ดีในขณะที่ความเสี่ยงเนี่ยเรา protect เป็นอย่างดีนะครับเพราะงั้นเนี่ยก็อยากฝากท่านนักลงทุนนะครับที่ อยากจะให้ทาง บี แอล เอส นะครับจัดพอร์ตให้นะครับเราให้บริการที่ชื่อว่า บี แอล เอส Top Fund Portfolio นะครับเป็นการบริหารจัดการ private fund หรือกองทุนส่วนบุคคลจัดพอร์ตให้แบบอัตโนมัติครับคุณแพนครับ
ค่ะอ่ะ ก็สามารถไปปรึกษากันได้นะคะ จะได้รู้จังหวะการลงทุนแล้วก็ปรับพอร์ตการลงทุนได้เหมาะสมกับสภาวะเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ วันนี้ขอบพระคุณคุณปิ๊กมากนะคะ ที่มาให้ไอเดียการลงทุนกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ ก็เป็นคำแนะนำนะคะ จากทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะคะ คุณปิ๊กค่ะ คุณเสริมศักดิ์วงศ์สิทธิโชคนะคะ ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายค้าตราสารการเงินนะคะ ที่มาให้คำแนะนำกัน เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็ต้องมีการปรับพอร์ตการลงทุนด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะคะ เราจะเห็นความผันผวน เราจะเห็น fund flow ที่โยกย้าย เพื่อที่จะไปหาโอกาสการลงทุนครั้งใหม่ที่สร้างผลตอบแทนที่ดี จากปัจจัยเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ใครที่สนใจวิธีการนะคะ ในเรื่องของกลยุทธ์การลงทุนแบบนี้ก็สามารถติดตามได้ในช่วงพิเศษของเราเป็นประจำค่ะ Global Wealth โดยธนาคารกรุงเทพนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามนะคะ เบรกหน้าความเคลื่อนไหวอื่นๆที่น่าสนใจกันต่อค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ตามข่าวกันต่อเลยค่ะ มาดูเรื่องของตลาดหุ้นไทยกันบ้างนะคะ วันนี้ถือว่าปรับบวกขึ้นมาอย่างสดใสค่ะ
ค่ะ
หุ้นไทยของเรานะคะพุ่งแรงทะลุ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดค่ะ ซึ่งทางรัฐมนตรีกระทรวงคลังเองก็ชี้นะคะว่ามาจากหลายปัจจัย รวมถึงเรื่องของการเมืองที่ค่อนข้างจะนิ่งแล้วด้วยค่ะ วันนี้ตลาดหุ้นไทยสดใสมากเลยนะคะ ปรับตัวขึ้นแรงทั้งวันค่ะ เซ็ต Index นะคะสามารถทะลุแนวต้านสำคัญที่ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดได้ค่ะ ไปถึงที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยหกจุดสี่เก้า จุด หรือว่าเพิ่มขึ้นถึง สี่สิบเอ็ด จุดนะคะ ด้วยมูลค่าการซื้อขายที่หนาแน่นค่ะ โดยทางคุณพิชัยชุนหวชิระ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ ให้สัมภาษณ์ถึงตลาดหุ้นไทยที่ปรับตัวขึ้นมาเกือบ สี่สิบ จุดค่ะ แล้วก็ระหว่างวันนั้นสามารถทะลุ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดได้ โดยบอกว่าถือเป็นเรื่องที่ดีค่ะ แล้วก็น่ายินดีด้วยนะคะ เมื่อถามว่าการตอบรับของตลาดหุ้นมาจากสถานการณ์การเมืองที่มีความชัดเจนหรือไม่ เรื่องนี้ทางคุณวิชัยก็บอกว่าก็คงมีส่วนด้วย แต่ก็มีหลายประเด็นนะคะที่เป็นปัจจัยเกี่ยวข้องกันค่ะ ทางด้านของคุณณัฐพลคำถาเครือ ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ บล.หยวนต้าประเทศไทยนะคะ บอกว่า ตลาดหุ้นไทยของเรานั้นปรับตัวขึ้นมา outperform ดีกว่าหุ้นต่างประเทศ หลังจากที่บรรยากาศทางการเมืองดีขึ้น เพราะว่าการจัดตั้งรัฐบาลมีความชัดเจน และนอกจากนี้ค่ะ การที่กระทรวงการคลังให้ข้อมูลและไทม์ไลน์ของการเสนอขายกองทุนรวมวายุภักษ์หนึ่งที่จะเริ่มเสนอขายนะคะ ในช่วงวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบ กันยายนนี้ โดยคาดว่าจะมีเม็ดเงินค่ะ หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาททำให้มีแรงซื้อเก็งกำไรในหุ้น ที่คาดว่าจะเป็นเป้าหมายการลงทุนของกองทุนวายุภักษ์ แล้วก็คาดว่าดัชนีตลาดหุ้นไทยมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้ต่อ โดยให้แนวต้านถัดไปนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ จุดค่ะ
บรรยากาศการลงทุนสดใสมากๆนะคะ แล้วก็น่าจะร้อยต่อกับช่วงจังหวะเวลาที่เงินบาทแข็งค่า เม็ดเงินลงทุนต่างชาติไหลเข้า และเดี๋ยวต่อไปก็จะมีเม็ดเงินในประเทศเองที่กลับเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นไทยด้วยละค่ะ ไปดูกันต่อนะคะ เรื่องของเงินเฟ้อกันบ้างนะคะ วันนี้มีการเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อในช่วงเดือนสิงหาคมค่ะ ยังคงชะลอตัวจากเดือนที่ผ่านมา น่าจะเป็นปัจจัยสนับสนุนหนึ่งให้มีโอกาสในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางหรือไม่ต้องรอติดตามด้วยนะคะโดยตัวเลขดังกล่าวค่ะ ถ้าหากว่าเราลองไปสำรวจดูราคาสินค้าจะเห็นได้ว่าราคาสินค้าขยับเพิ่มขึ้น แต่เมื่อเทียบกับเดือนที่ผ่านมายังคงเป็นทิศทางของการชะลอตัวนะคะ โดยทางตัวเลขเงินเฟ้อนะคะ ที่วันนี้กระทรวงพาณิชย์ โดยทางด้านของคุณพูนพงษ์นัยนาภากร ผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าเปิดเผยค่ะว่า เงินเฟ้อในเดือนสิงหาคมนั้นอยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยแปดจุดเจ็ดเก้า ถือว่าเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนหน้าที่ หนึ่งร้อยแปดจุดสี่หนึ่ง ทำให้อัตราเงินเฟ้อทั่วไปเป็นอัตราการชะลอตัวลงที่ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ปัจจัยสนับสนุนในเดือนนี้ก็คือกลุ่มอาหารผักสดผลไม้ ปรับตัวสูงขึ้นเนื่องจากมีภาวะฝนตกหนัก มีอุทกภัยหรือว่าน้ำท่วมในพื้นที่เพาะปลูก ทำให้ผลผลิตลดลงนะคะ รวมไปถึงข้าวสารไม่ว่าจะเป็นข้าวเจ้า ข้าวเหนียว อาหารสำเร็จรูปปรับตัวสูงขึ้นด้วยส่วนเงินเฟ้อเฉลี่ย แปด เดือนแรกในเดือนมกราคมถึงสิงหาคมที่ผ่านมาเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน สูงขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เงินเฟ้อพื้นฐานหรือว่า Core ซี พี ไอ นั้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าจุดศูนย์หก สูงขึ้น ศูนย์จุดหกสองเปอร์เซ็นต์ จากเดือนเดียวกันของปีก่อน ส่งผลทำให้อัตราเงินเฟ้อพื้นฐานช่วง แปด เดือนแรกของปีนี้เฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ กระทรวงพาณิชย์คาดการณ์ว่าเงินเฟ้อทั่วไปในปีนี้เฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะเป็นอัตราที่สอดคล้องกับสภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบัน ถ้าหากว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้น น่าจะมีการทบทวนกันอีกครั้งค่ะ
ยังคงต้องจับตากันต่อไปนะคะสำหรับเรื่องของเงินเฟ้อในบ้านเราค่ะ เพราะว่าตอนนี้หลายพื้นที่เองก็ยังคงมีน้ำท่วมอยู่ อาจจะมีผลในเรื่องของราคาผักสดแล้วก็ผลไม้สดในระยะต่อไปด้วยค่ะ
นี่ก็เป็นข่าวสารที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้นะคะ วันพรุ่งนี้สี่ทุ่มกลับมาพบกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ